กรณีราชพัสดุเนี่ยของ
ปันครับพี่
ที่ไหนนะ
ที่พระประแดงผมไม่เห็นเนื้อละเอียดเลยส่งเพราะว่า มันแค่เล่าเฉยๆว่าเป็นเทศบาลที่พระประแดง เขาไปลุกล้ำที่ ที่เป็นที่เดิมของราชพัสดุ เขาเลยพิพาทกันว่าเขาไปลุกล้ำแต่เทศบาลไม่ยอมรับว่าลุกล้ำ ที่ราชพัสดุเขาก็เลย ฟ้องพิพาทกันพปชเขาลงไปสอบ ที่ไปปปชไปสอบมาสองวันแล้วลงไปสอบมาเลย เพราะว่ามันเป็นพิพาทกันว่า
สองทุ่มสามสิบสองนาทีนะครับต้อนรับทุกท่านครับ ก็ นิยดารุจิรวรรณสวัสดีครับฮัลโหลครับคุณพิเสถียรสวัสดีครับ คุณสุเทพนะฮะ คุณ เบิงแต่กูเบิงเบิงลูกสูแน่นะครับคุณสุเทพนะครับ ก็ หญิงทีนะครับ ปฏิทินเราก็จะยังแจกอยู่นะครับตามกติกาของแอดมินมารินีนะครับเดี๋ยวยังไม่ได้ แล้วแต่เธอจะตั้งกติกาอะไรยังไงนะครับก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามข่าวสามมิติในทุกช่องทางนะครับ ถือว่า ท่านเป็น ผู้สนับสนุนนะครับที่จะทำให้รายการข่าวแบบลักษณะของผมเนี่ยกับพวกคณะในของเราเนี่ยนะครับ เราจะมุ่งมั่นที่จะทำงานของเราต่อนะครับ วันนี้เรายังคงตามประเด็นคือปีนี้การประชุม World Economic Forum กลายเป็นเวทีที่ กลบไปด้วยเรื่องของประธานาธิบดีทรัมป์ปีนี้นะครับเพราะว่าทรัมป์เดินทางไป นะไปกล่าวสุนทรพจน์ก็ถูกจับตา นะ แล้ววันนี้ไป ทำพิธี เปิดตัว Board of Peace อย่างเป็นทางการหรือคณะกรรมการสันติภาพนี่แหละครับ คณะกรรมการสันติภาพได้ตั้งขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาใน กาซานะ แต่ว่าฟังตอนแรกนี่เหมือนกับโอ้แกจะ คืออยู่ๆอยากตั้งก็ตั้งขึ้นมา แล้วใช้วิธีเชิญ ไม่ได้เป็นการปรึกษาหารือกันระหว่างประชาคมโลกต่างๆแต่ ท่านประธานาธิบดีทรัมป์อยากตั้งท่านก็ตั้ง เชิญชวนคนโน้นคนนี้ห้าสิบประเทศรวมทั้งไทยด้วยไทยนี่ยังไม่ได้มีจุดยืนชัดเจน ตอนรอบแรกเนี่ยก็บอกแค่ว่าก็ยินดีถ้า ใครก็ตามมีความพยายามที่จะสร้างสันติภาพแต่ว่ายังไม่ได้ตอบรับนะครับ วันนี้ประกาศเนี่ย ก็ปรากฏว่ามีประเทศต่างๆนะฮะ เข้าไป ร่วม เปิดตัวเนี่ยสิบเก้าประเทศนะครับ คือตอนท้ายทรัมป์ก็ยังพูดอยู่นะครับว่าอยากจะให้ Board of Peace เนี่ย ทำงานร่วมกับสหประชาชาติอ้าว นะ คนก็บอกอ้าวมันมีสหประชาชาติอยู่เนี่ยแล้วตั้งอันนี้ขึ้นมาจะทำยังไงแต่เอาละเบื้องต้นเนี่ยมันก็เป็นแค่ว่า มาทำงานในกาซายังไม่ได้พูดถึงเรื่องไปทำงานในประเทศอื่นนะ คือทรัมป์เนี่ยครั้งหนึ่งเนี่ยเคยบอกว่าอยากจะเข้าไป ฟื้นฟู กาซาด้วยตัวเองด้วยซ้ำไปช่วงหนึ่งแต่ว่าหลักตอนนี้ก็คือให้คณะกรรมการเนี่ยเข้าไป แก้ปัญหาเข้าไปปลดอาวุธเข้าไปฟื้นฟูเพราะว่ากาซาตอนนี้มัน เสียหายราบเป็นหน้ากลองแทบจะเรียกว่า ลำพังจะให้ฟื้นฟูตัวเองเนี่ยยากมากต้องให้คนนอกเข้าไปช่วยทำ เพราะว่ามันถูกระเบิดถล่มเป็น คือมันไม่อยู่ในสถานะที่จะ เป็นบ้านเป็นเมืองนะ นี่ในเชิงกายภาพนะครับเอาล่ะเขาพวกปาเลสไตน์เขาก็ยังอยู่เป็น เป็นประชาคมเป็นเครือข่ายเป็นจิตใจของเขาเพียงแต่ว่าบ้านเมืองมันไม่อยู่มันต้องมีคนไปฟื้นฟูได้ทำยังไงนะครับ
เสียรางวัล
ก็ มีหลายประเทศที่ตอบรับเบื้องต้นไปแล้วนะฮะ แล้วก็ หลายประเทศในยุโรปเขาก็ยังไม่ได้ ตอบรับนะครับ เบื้องต้นมีพันธมิตรในตะวันออกกลางของประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยก็ตอบรับที่จะเข้าร่วมนะพวกอิสราเอลซาอุดิอาระเบีย สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับบาห์เรนจอร์แดนกาตาร์อียิปต์นะครับ ในนาโต้ก็จะมีตุรกีกับฮังการีที่ตอบรับเข้าร่วม ในชั้นนี้เชิงนี้เนี่ยยังไม่ได้มีรายละเอียดอะไรออกมาขนาดที่ว่าเอ๊ะเข้าไปแล้วมันจะดีจะเสีย สำหรับประเทศสมาชิกนะครับเพียงแต่ว่าทรัมป์บอกว่าตัวเองจะขอเป็นประธานเอง นะใครอยากเป็นสมาชิกถาวรต้องจ่ายพันล้านดอลลาร์ อะไรแบบเนี้ย คือผมก็จะว่าก็เป็นการคิดของประธานาธิบดีทรัมป์ ถ้าเผื่อท่านสมัยหน้าท่านไม่ได้เป็นประธานาธิบดีเนี่ยใครก็จะเอากันด้วยอ่ะถูกไหมครับ ว่าเป็นคนนอกแล้วก็ รัฐบาลเกิดรัฐบาลเปลี่ยนรัฐบาลในแต่ละประเทศเขาอาจจะไม่เอานะเพราะไม่มี กฎบัตรไม่ได้มีอะไรแบบ ยู เอ็น นะฮะก็เดี๋ยวดูรายละเอียดนะในสามมิติคืนนี้นะครับซึ่งเราก็ยังคงมี ความเคลื่อนไหวในอาเซียนพาราเกมเช่นเคยนะครับ ที่โคราชนะครับเมื่อวานนักกีฬาเด่นๆของเราก็กวาดเหรียญทองไปตามคาดนะครับ ก็เป็นการให้กำลังใจนักกีฬาผู้พิการนะครับ ส่วนการเมืองวันนี้เนี่ย เราถอยออกไปนิดนึงเพราะว่าเรามีเรื่องอื่นๆนะวันนี้ การเมืองเราเสนอมา โอ้โหร่วมเดือนละแล้วก็ จากนี้ไปไปถึงวันที่แปดกุมภาพันธ์ก็ยังมีเวลาที่จะ ดูไปอีกละเอียดแต่ว่าวันนี้มันมี เรื่องอื่นๆทั้งปฏิบัติการซึ่งเรื่องนี้สามมิติเราเปิดเองนะตั้งแต่ ก่อนหน้านี้ก็คือ เรื่องส่วยสัญชาติ นะตอนแรกเราคิดว่าเอ๊ะ มันจะ มีหลักฐานแค่ไหนเรื่องส่วยสัญชาติปรากฏว่าตอนแรกที่เราทำปรากฏว่ารอบแรกเนี่ย ที่เวียงแหงเนี่ย ก็จับทั้ง ปลัดอำเภอนายอำเภอนายหน้าชาวต่างชาติ นะฮะ รวมทั้งคนจีนด้วย รอบนี้ กรมการปกครองเขาร่วมกับห้าหน่วยงานเปิดปฏิบัติการสลายหมอกเชียงดาวนี่ชื่อปฏิบัติการนะครับ จับทุจริตส่วยสัญชาติภาคสอง มีปลัดอำเภออีกสองรายเจ้าหน้าที่อีกสี่ราย สวมสิทธิ์ทางทะเบียนให้คนได้ให้สัญชาติไทยเนี่ยให้ต่างชาติเก้าราย ซึ่ง บางคนอยู่ในนั้นเนี่ยในเก้ารายนี้เป็นคนจีนครับ มีคดีของตำรวจจีนและตำรวจสากลอยู่ด้วยเกี่ยวข้องสแกมเมอร์ด้วย เรื่องใหญ่มากอันนี้เรื่องใหญ่มากมันเกี่ยวข้องกับความมั่นคง มันสารพัดเลยครับนี่เราเห็นโครงข่ายเวลาเราพูดถึงจีนเทาสแกมเมอร์ยาเสพติดเพราะนั้นเห็นไหมฮะเงินจาก สีเทาสีดำพวกนี้เวลามันออกมาเนี่ยมันสู่ระบบเนี่ย มันกระจายไปให้ก่อเกิดปัญหาเนี่ยอยู่ในทุกวงการ คุณฐปณี ตามเรื่องนี้มาตั้งแต่ต้นและวันนี้คุณฐปณีก็ตามเรื่องนี้อยู่เชียงดาวนะติดตามแล้วเราก็จะ ย้อนดู มีปฏิบัติการย้อนรอยในวันนี้ด้วยนะเพราะเราตามมาเองนะครับ ติดตาม แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งก็นอกจากเรื่องข่าวการไหวการเมืองวันนี้มีอยู่นะครับแต่ว่าไม่ได้ ให้เวลามากก็เป็นเรื่องของแกนนำคนสำคัญสำคัญที่ลงพื้นที่ช่วยลูกพรรคในต่างจังหวัด อีกเรื่องหนึ่งก็คือเป็นเรื่องข้อพิพาทของหน่วยงานที่สมุทรปราการ ไปใช้ประโยชน์ที่ดินของกรมธนารักษ์ นะฮะ วันนี้ปปชเข้าไปตรวจสอบเพราะมีคนร้องมาที่ปปชเพราะว่าพอไปใช้พื้นที่เนี่ยสองหน่วยงานเนี่ยก็ ไม่ยอมกัน อ้างต่างคนต่างอ้างว่ามีสิทธิ์นะครับ แต่แน่นอนตอนนี้มันเป็นพื้นที่ขัดแย้ง คุณปัญญานางกระโทกก็เลยเลยไปดูที่พระประแดงนะครับ นอกจากเรื่องทรัมป์เรื่องอาเซียนแล้ววันนี้ เนี่ยดูสามมิติก็จะมีข่าวอื่นซึ่งท่านไม่เห็นที่อื่นคุณธีรุต นิมโรธรรม ตามคณะททท.ไปเปิดตลาดการท่องเที่ยวนะในสเปนในลาตินอเมริกา ไปดูนะครับว่าเป้าของเขาที่ไปดึงดูดนักท่องเที่ยวกลุ่มแบบนี้เข้ามาในประเทศไทย จะใช้ แนวคิด ใช้กลยุทธ์ทางการตลาดยังไงเพื่อจะเพิ่มนักท่องเที่ยวกลุ่มแบบนี้เข้ามาคุณธีรุต นิมโรธรรมรายงานจากสเปนนะครับ วันนี้ผม ไปงาน เที่ยวไทยไปทั่วโลกนะครับ ไทยชื่อไทยชื่อภาษาอังกฤษเขาว่าอะไรสักอย่างไอ International Tourism Thailand อะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะ ไอ ที ที เอฟ Festival เนี่ย นะ เรียกว่าเป็นงานเป็นเทศงานเทศกาลท่องเที่ยวที่จัดที่ศูนย์เศรษฐกิจ มีบริษัททัวร์ นะ แล้วก็มีประเทศต่างๆการท่องเที่ยวประเทศต่างๆมาออก บูธ วันนี้ผมไปในงานเพราะว่าคุณชัยรัตน์ถมยา ซึ่งเมื่อก่อนก็อยู่ ไอ ที วี กับพวกผมนี่แหละตอนนี้หลายปีมาแล้วไปอยู่ที่ เอ็น เอช เค เอ็น เอช เค World นะ ที่ญี่ปุ่นในภาคภาษาไทย นะ เอ็น เอช เค มาจัดงานก็เหมือนมาเป็นคนหนึ่งมาออกบูธอ่ะ เพื่อ ส่งเสริม ให้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับเรื่องญี่ปุ่นออกไปสู่โลกนะนอกเหนือจากเมืองต่างๆของญี่ปุ่นมาออกบูธเยอะมากครับถ้าท่านอยากรู้แล้วก็อยากไปดูโปรแกรมทัวร์ต่างๆนอกเหนือจากเมืองใหญ่ๆที่ท่านเคยไปอยู่แล้วโตเกียวอะไรพวกนี้นะนี่ก็เป็นจังหวัดต่างๆเขาก็เอาการท่องเที่ยวของจังหวัดเนี่ยประเทศญี่ปุ่นนี่เขา เขาก็อย่างกันแข็งเรื่องการท่องเที่ยวนะหมายถึงท้องถิ่นเขานะครับ จังหวัดต่างๆพากันมาออก บูธเอง แล้วก็เอาจุดเด่นของจังหวัดเขามาออก ผมก็ไปขึ้นเวทีกับ เอ็น เอช เค World กับคุณอัดบุญนาคแล้วก็น้องบีมเซนเซ ซึ่งก็เป็น คนที่เชี่ยวชาญเรื่องญี่ปุ่นส่วนผมไปในฐานะที่คุณธีรัตน์บอกว่าคุณชัยรัตน์บอกว่าผมไปญี่ปุ่น ค่อนข้างบ่อยในฐานะไปหนึ่งเป็นไม่ได้ไปเที่ยว แต่ไปดูงานบ้างไปทำข่าวบ้างนะครับ ก็เลยอยากจะให้ไปช่วยมองเรื่อง ญี่ปุ่นเป็นยังไงตอนแรกถ้าเจเคยเห็นข่าวใช่ไหมฮะยี่คนญี่ปุ่น หลายเมืองเขา ไม่อยากให้นักท่องเที่ยวไปเยอะเพราะมันไปเยอะเกินไป จน over tourism คนญี่ปุ่นเขาอยากบางทีคนพื้นเมืองเขาอยากอยู่สงบสงบ นักท่องเที่ยวก็แห่กันไป ไปแย่งอยู่แย่งกินทำให้ค่าครองชีพสูงขึ้นเราเห็นว่าบางเมืองเนี่ยเขาแทบจะ เหมือนกับถ้ามาได้น้อยๆเอาดี แต่ปรากฏว่างานวันนี้คนพวกองค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวญี่ปุ่นก็ยังมานะครับ เมืองต่างๆที่ผมบอกจังหวัดต่างๆมากัน โอ้อยู่ในโซนของญี่ปุ่นนี่เต็มเลย ก็แปลว่าที่เขาปฏิเสธการท่องเที่ยวนี่ไม่จริงนะฮะเพียงแต่ว่าการท่องเที่ยวที่เขาอยากได้ก็เป็นการท่องเที่ยวแบบคุณภาพอย่างที่ว่านี่แหละครับ ญี่ปุ่นเนี่ยก็ช่วงหนึ่งก่อนหน้านี้คนจีนไปโอ้โหไปเที่ยวเต็มประเทศญี่ปุ่น คนไทยไปเรียกว่าเดินไปไหนเจอแต่คนจีน ร้านค้าร้านอะไรพวกนี้ก็มีแต่ภาษาจีน คนขายของในญี่ปุ่นต้องพูดจีนได้อะแต่จีนกับญี่ปุ่นเขาจะมีปัญหากระทบกระทั่งในทางการเมืองอยู่เป็นระยะระยะเป็นระลอกอ่ะพอมีเรื่องนี้ทีหนึ่งนักท่องเที่ยวจีนก็หยุดทีหนึ่งอย่างช่วงนี้นักท่องเที่ยวจีนก็ตกลงไป เช่นเดียวกับประเทศไทย แต่อาจจะตกลงคนละเหตุผล ผมคิดว่าคนญี่ปุ่นเขาไม่ได้ซีเรียสเพราะนักท่องเที่ยวยังเยอะ ช่วงหลังนี้ยุโรปก็ไปกันเยอะ สมัยผมไปผมวัดผมเองนะผมไปญี่ปุ่นยุคแรกๆเมื่อสักสามสิบปีที่แล้วแทบไม่เคยเห็นฝรั่งเดินอยู่ในญี่ปุ่นเท่าไหร่ หมายความว่านักท่องเที่ยวยุโรปไม่ค่อยมี แต่ทุกวันนี้เนี่ยปีที่แล้วนี่ผมไปเที่ยว กับครอบครัวที่โอซาก้ากับเมืองใกล้ๆนะทั้งนาราทั้งเกียวโตเนี่ยโอ้โหเดินไปไหนมีนักท่องเที่ยวตะวันตกเต็มไปหมดเลยครับเยอะมากๆแปลว่าฝรั่งก็เริ่มมาเที่ยวญี่ปุ่นเยอะนะก็ได้เห็นแต่ของไทยนี่สิว่าโอ้โหนักท่องเที่ยวจีนหายไปทำยังไงจะให้กลับมา กลับมาเนี่ยเราควรจะหานักท่องเที่ยวจีนแบบคุณภาพ แบบที่เขามาเองแบบคนไทยจัดกรุ๊ปไปอะไรเองเนี่ยแบบทัวร์ศูนย์เหรียญอย่างนี้ไม่เอาครับหรือทัวร์คุณภาพต่ำมาก็ไม่ได้ใช้เงินให้คนไทยมาก็ใช้บริการของคนจีนหมดตั้งแต่เอเย่นรถทัวร์ก็เป็นของตัวเองไปพักโรงแรมอพาร์ตเมนต์ก็เป็นของคนจีนที่มาลงทุนไว้อะไรทุกอย่างก็อยู่ใน loop ของคนจีนไอ้อย่างนี้คนไทยก็แทบจะไม่ได้อะไรนะให้มาเยอะแต่ก็ไม่ได้ generate รายได้ให้คนท้องถิ่นคนไทยมากเท่าที่ควรไอ้อย่างนี้ก็งั้นปริมาณไม่ได้เป็นคือไม่ matter <laughs> มันต้องคุณภาพนะไม่ใช่ปริมาณมันต้องเอาคุณภาพใครสนใจอยากจะไปหาแพ็กเกจทัวร์อยากจะอะไรก็ไปที่ศูนย์เศรษฐกิจตอนนี้กำลังมีงานนะครับแพ็กเกจผมก็บางทีผมเดินไปบางบูธผมก็แปลกใจเอ๊ะทำไมมันถูกขนาดนี้ไปเมืองจีนสามวันสี่คืนสี่คืนสามวันหมื่นกว่าบาทถูกๆโอ้สมัยก่อนเรารู้สึกไปเมืองนอกมันเป็นเรื่องใหญ่มากเลยว่ามันจะต้องมีเงินเยอะเดี๋ยวนี้ไปญี่ปุ่นฮ่องกงมาเก๊าไป มาเลเซีย ไต้หวัน เมืองจีน ถูกมากนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังแหละนะฮะถ้าซื้อถูกๆมากระวังถูกหลอก <laughs> มันมีข่าวทุกปีบางทีมันถูกมากเกินไปนะคุณภาพก็ได้ตามราคานะครับ ก็ฝึกเที่ยวเองนะฝึกจัดโปรแกรมเอง ติดต่ออะไรเองก็สนุกนะไม่ต้องไปกับทัวร์ยกเว้นว่าท่านขี้เกียจไปกับทัวร์เขาจัดให้ทุกอย่างสะดวกดีก็เอาว่ากันไปครับ โอ้คุณบุญเชิดนะ เอฟ ซี จากแคนาดาหนาวมากโอ้โห หนาวอยู่แล้วครับแต่ว่านายกของท่านนี่สุดยอดนะฮะแคนาดานะครับเมื่อวานท่านพูด เข้าไปดูพอดีผมไปพูดในเวทีของ เอ็น เอช เค World ก็เลยเข้าไปดาวน์โหลดแอปของ เอ็น เอช เค ก็พบว่ามันขึ้นมาเลยโอ้โหอากาศในญี่ปุ่นก็หนักเลยนะตอนนี้ อากาศหนาวมากๆหิมะตกหนักอยู่ในหลายเมืองนะใครจะไปญี่ปุ่นซื้อทัวร์ไว้แล้วต้องดูว่าไปเมืองไหนเจอหิมะหนักหรือเปล่ายกเว้นถ้าคนชอบหิมะหนักๆนะครับหิมะตกหนักก็ถือว่า สมสมเหตุผลนะครับ อ้าวคุณ คุณคุณนันคุณคุณนันถามว่าเวทีหาดใหญ่มีตัวแทน ได้หรือยังนะครับ เวทีหาดใหญ่ไม่ได้เป็นผู้สมัครพื้นที่นะครับ คือเราไปอยู่ในเราไปอยู่ในหาดใหญ่แต่ว่าประเด็นที่เราคุยมันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องภาพรวมเพราะฉะนั้นไม่ได้แปลว่าไปคุยหาดใหญ่แล้วจะให้ ผู้สมัครในเขตหาดใหญ่มาสู้กันไม่ใช่ คนที่ตอบรับแล้วตอนนี้นะครับ ก็คือสรุปแล้วล่ะห้าพรรค เราจะไปคุยเรื่องแก้ปัญหาภัยพิบัติ น้ำท่วมใหญ่หาดใหญ่และภาคใต้ซึ่งมันท่วมทุกปี คราวนี้เนี่ย เราจะฟังคำมั่นสัญญาเลยนะครับไม่ใช่เป็นการมาหาเสียงหรือเป็นทัศนะส่วนตัวของผู้ที่ไปขึ้นเวทีนะเป็นจุดยืนของพรรคคุณ คุณพูดเพื่อให้คำมั่นสัญญาว่าถ้าน้ำมาอีกฝนแบบเดียวอีก คุณจะไม่ให้เกิดแบบเดิมได้ยังไง ห้าพรรคนะ บางพรรคก็สละสิทธิ์เพราะว่าไม่ได้มุ่งหวังที่จะได้คะแนนที่นั่นอยู่แล้ว พรรคประชาชาติแน่นอนเพราะเขาเป็นพรรคที่เน้นทางสามจังหวัดคุณทวีสอดส่องขึ้นไปเองนะครับ พรรคภูมิใจไทยเบอร์ใหญ่ขึ้นเลยคุณพิพัฒน์รัชกิจประการนะฮะ ซึ่งก็อยู่ในที่เกิดเหตุช่วงน้ำท่วมเหมือนกัน พรรคประชาชนคุณพริศวัชรศิลป์ ก็ลงไปช่วยหาเสียงภาคใต้หนักในช่วงที่ผ่านมาสามพรรคแล้วนะ พรรคที่สี่ พรรค กล้าธรรม นาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพ นะครับ ประชาธิปัตย์สาธิตวงศ์หนองเตย สนุกนะครับ ทุกคนเป็นคนที่รู้ปัญหาภาคใต้รู้ปัญหาเรื่องที่เกิดขึ้นในหาดใหญ่และ ผมต้องถามครับไปหาดใหญ่แม้ว่าจะไม่ได้อยู่ใน สามจังหวัดชายแดนใต้แต่ว่าก็เป็นอยู่ใน คือจริงๆหากจังหวัดสงขลาเนี่ย มันก็มีเทพาสะบ้าย้อย ที่ก็อยู่เขตต่อไปทางสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่มีปัญหาความรุนแรงเพราะฉะนั้น เราต้องการคำมั่นสัญญา ไฟใต้ ยืดเยื้อยาวนานเต็มทีรัฐบาลไหนมาก็ยังแก้ไม่ได้ รัฐบาลนี้ คุณจะแก้ยังไงนะครับติดตามนะครับอาทิตย์นี้ ผมสดจาก หาดใหญ่นะครับ น่าจะเป็นความคืบหน้าล่าสุดจริงๆนะฮะ ที่จะมอง ปัญหาของ ภาคใต้และโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนหาดใหญ่และคน จังหวัดภาคใต้ซึ่งจะถูกน้ำท่วม หนักทุกปีเพียงแต่ว่าหาดใหญ่มันท่วมหนักเป็นสัญลักษณ์เท่านั้นเอง นะครับ คุณ คุณเบียร์ คุณเบียร์จอนี่นะครับบอกว่าฝั่งตะวันออก ด้านเหนือของอเมริกาก็หนาวหนาวสิครับไปฝั่งแคนาดานี่หนาวเลยนะครับตอนนี้ งานเกษตรอยู่ขอนแก่นเงียบมากๆครับ โอ้ทำไมเงียบเนาะนี่ผมพรุ่งนี้ผมจะไปนะ คุณทริปงานเกษตรเกษตรมันเงียบเพราะมันยังไม่เริ่ม งานเขาจะเริ่มพรุ่งนี้นะคุณทริปนะ งานเกษตรภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่มข เป็นงานใหญ่ ผมดูดูไปดูมาเนี่ยมันจะใหญ่กว่างานเกษตรแฟร์ที่บางเขนแล้วนะ เพราะว่าพื้นที่เขาใหญ่ มันใหญ่ในแง่ที่ว่าไม่ได้ไม่ได้วัดกันที่การขายของนะครับงานเกษตรเนี่ย หลังๆคนไปคิดคนก็กระแนะกระแหนว่างานเกษตรเป็นงานขายของแล้ว แต่ต้องวัดกันที่ สิ่งที่เป็นนวัตกรรมเกษตรความรู้เกษตรการจัดแสดงเกษตรงานเกษตรภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี่มีกรมในสังกัดกระทรวงเกษตรนี่ไปจัด ร่วมจัดงานในเกือบทุกกรมใหญ่ๆนะครับกรมปศุสัตว์กรมส่งเสริมกรมพัฒนาที่ดินกรม วิชาการเกษตร กรมหม่อนไหมกรมข้าว ผมไปปีที่แล้วนี่โอเคเลยนะครับคุณทริปรอดูนะพรุ่งนี้เขาจะเริ่มพิธีเปิดนะครับ วันนี้เขายังไม่เปิดนะคุณทิพย์มันอาจจะเงียบเพราะคนก็ยังไม่ไป นะ ปีหน้าไอ้พรุ่งนี้เขาเปิดพอเขาเปิดแล้วนี่คนถึงจะไปกันวันนี้มันยังไม่เปิด เขาก็ยังไม่คนยังไม่เดินครับแต่อากาศหนาว เขาน่าจะ คนน่าจะเยอะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ติดตามในเพจตุ้มโฮมนะ ประกาศไปเลยถ้าใครเป็นแฟนคลับอยู่ คือพรุ่งนี้เนี่ยผมมีภารกิจสองอย่างคือจะไปงานเกษตรนี้ด้วยแล้วก็ ผมจะไปเจาะสนามเลือกตั้งภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคอีสาน นะ ว่ารอบที่แล้ว เพื่อไทยได้ที่หนึ่งในแง่ตัวสสเนี่ยทั้งหมด มีภูมิใจไทย มีพรรคก้าวไกล แต่รอบนี้ ปัจจัยอะไรที่เปลี่ยนไปไหมมีคนย้ายพรรคย้ายกลุ่ม มีอะไร ที่เป็นปัจจัยให้ถูกใจคนอีสานนะฮะ เพราะว่ามีการพูดนะว่า คนใครชนะที่ภาคอีสานคนนั้นได้เป็นรัฐบาลเพราะสสมากที่สุด นี่ไม่กี่วันเดี๋ยวเราจะวิเคราะห์พื้นที่กันนะครับ พรุ่งนี้ผมก็เลยไม่ได้ไม่ได้นั่งอ่านอยู่ที่สถานีนะครับ ผมจะสัมภาษณ์นักวิชาการ ที่ติดตามการเมืองอีสานมาจากขอนแก่น แล้วก็ในเพจตุ้มโฮม เราก็จะไลฟ์งานเกษตรภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่มขครับ มีอะไรเด่นๆ ทั้งเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ๆแล้วมีอะไรน่าสนใจนะครับ ติดตามนะครับ อ่ะวันนี้ ผมขออนุญาตไปเตรียมตัวนะครับวันนี้เข้าสามทุ่มสี่สิบแปดนาทีนะครับสามทุ่มสี่สิบแปดนาทีนะครับขอบคุณทุกท่านครับเดี๋ยวเจอกันนะครับ